เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดคนดูนะครับไลฟ์สดใน TikTok นะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มียอดคนดูน้อยนะครับและอยากจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเนี่ยไปเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับ เราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmgtk.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่2ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ หรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครใช้งานนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับมานะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google เนี่ยลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmmgtk.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับ ก็ให้มาที่เมนูเติมเงินกันก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code นะครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทาง ชิวเพย์นะครับ ในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับก็จะมีเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับ รวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นการโอนเงินแนบซิมนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับแล้วในทุกช่องทางนะครับเขาจะมีคำแนะนำในการแนะนำในการเติมเงินนะครับตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็ถ้าคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนเนี่ยก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นนะครับแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับคุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ TikTok ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับเราจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดเราก็มาดูที่หมวดหมู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกเป็นคนดูไลฟ์สดนะครับไลฟ์สดF2 ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ ในบริการจะมีอยู่หลายบริการนะครับจะมีระยะเวลาในการขึ้นของคนดูนะครับตั้งแต่ 15 นาทีนะครับถึง 240 นาทีนะครับและ rate ราคานะครับก็จะขึ้นไปตามระยะเวลาในการขึ้นของคนดูนะครับ ก็เลือกได้เลยนะครับว่าต้องการจะให้คนดูเนี่ยขึ้นเป็นกินระยะเวลากี่นาทีนะครับก็เลือกเข้าไปนะครับผมก็จะเลือกเป็นตัวแรกนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาแล้วนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับไปอ่านตรงหมายเหตุกันด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok เลยนะครับแล้วก็มาที่หน้าไลฟ์สดที่เราต้องการจะเพิ่มยอดคนดูเนี่ยแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ เราก็นำมาวางนะครับในส่วนปริมาณครับบอกขั้นต่ำมาที่ 50นะครับถึง 100,000 นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดไปกี่คนเนี่ยก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะใส่ไปที่100นะครับเราก็กดส่ง กดสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ พอเรากดสั่งซื้อแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ แล้วต่อมานะครับให้มาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับไลฟ์สดที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์ไลฟ์สดถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าลิงก์ไลฟ์สดไม่ถูกต้องนะครับยอดคนดูก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับก็ลองเช็คลิงก์กันดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อไปนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการเนี่ยก่อนที่จะกลับไปดูนะครับยอดคนดูไลฟ์สดใน TikTok ของเรานะครับผมก็จะแนะนำเมนูต่างๆในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแต่ก็อาจเกิดมีปัญหาในการสั่งซื้อหรือว่ามีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์เนี่ยก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ เขาก็จะมีเมนูติดต่อแอดมินตรงนี้ก็กดเข้าไปนะครับก็จะมีช่องทางให้เลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับ แล้วต่อมานะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันแล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับ อะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ได้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้เพื่อแชร์กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับโดยให้เพื่อนๆนะครับหรือคนรู้จักเนี่ยเขาใช้งานผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้เนี่ยผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้ผู้ชมนะมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์ที่ยกเลิกมานะครับโดยที่เขาจะคืนเงินนะครับเขาเคลียร์ detail เราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีออเดอร์นะครับ ที่ยกเลิกตรงนี้นะครับบอกนะครับมีรายละเอียดบอกนะครับแล้วก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ แล้วต่อมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ TikTok กันเลยนะครับ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดก็ขึ้นมาที่36คนกันแล้วนะครับแต่ก็ยังขึ้นไม่ครบนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะนั่งรอกันไปก่อนนะครับตอนนี้ก็กำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ในระหว่างที่ผมรอผมก็จะขออนุญาตตัดคลิปไปตอน ที่ยอดคนดูขึ้นมาครบแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับก็ขึ้นมาที่46คนกันแล้วนะครับก็กำลังทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็อีกไม่กี่นาทีนะครับเขาก็จะทยอยขึ้นให้จนครบเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับแต่เกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจจะใช้งานเว็บไซต์เนี่ยผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปบ้างเนี่ยก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับและต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ